เดี๋ยวถ้าใครอยากรู้นะว่า ทางเลือกในการขายของครูภรณ์เนี่ย เป็นช่องทางไหน เดี๋ยวดูให้จบคลิปด้วยนะดีค่ะ ครูภรณ์พามาแพ็คผักส่งกทมนะคะทุกคน อันนี้คือเก็บมาใช่ไหมคะ เก็บมาเนี่ยครูภรณ์จะบอกขั้นตอนให้นะเผื่อใครจะทำตามนะคะ เก็บมาปุ๊บเนี่ยพรจะใส่เข่งแบบนี้นะ เสร็จแล้วเราก็จะล้างนะ พอล้างเสร็จนะก่อนที่จะใส่ภาชนะเนี่ยเอาออกจากน้ำปุ๊บแล้วก็สะบัดสะบัดสะบัดแบบนี้นะพรไม่ได้ถ่ายให้ดูนะ แล้วก็วางแบบนี้นะ แล้วก็เก็บแบบนี้ให้มันสะเด็ดน้ำเสร็จแล้ว หลังจากที่สะเด็ดน้ำแล้วคุณพรก็จะวางตรงนั้นนะคะ วางเรียงเป็นแถวเป็นแถวเลย เพื่อที่จะรอการแพ็คนะ อันนี้คือสลัดที่สวนเรานะ อันนี้เป็น ผักกาดอิตาลีนะคะ แล้วอันนี้ก็จะเป็น green oak เนาะ green oak บวกกับ หลายอย่างในนั้นนะข้างล่างนะคะ อันนี้เพิ่งเก็บมายังไม่ได้ล้าง นี่นะ อันนี้ก็จะเป็น red oak นะพรก็ใส่กระมังนี่แหละกระมังถังแตกคุณพรนี่แหละ แล้วก็เอียงๆแบบนี้เพื่อให้น้ำมันไหลออกกระมังมันแตกนะทุกคนกระมังมันแตกมันก็จะไหลออกเอง อันนี้เช่นกัน อันนี้ก็กระมังแตกเช่นกันนะคุณพรก็ให้เอียงๆให้มันไหลออกนะ ที่เหลือเป็นตะกร้า อันนี้เราจะแพ็ค เดี๋ยวเราจะแพ็ควันนี้ 20 ชุดนะ 20 ชุดส่งกทมเนาะ เสร็จแล้วนี่นะคะ อันนี้เป็นของฝากนะ อันนี้เป็น แขนงอี นี่เป็นแขนงกะหล่ำปลีนะ มีทั้งแขนงคะน้าแขนงกะหล่ำปลีปนๆกัน อันนี้เป็นของฝากให้น้องเนาะ พวกนี้เป็นของฝากทั้งหมดนะคะ นี่ก็จะเป็นกะหล่ำปลี ที่เราตัดมา แล้วก็จะมีพวกมะเขือ พวกบรอกโคลี มะเขือยาวค่ะ นี่ พวกมะละกอสุกเนาะ แล้วก็กล้วย มีอีกนะกำลังไปเก็บอีกนะคะ อันนี้สำหรับของฝากนะเอาทำไมต้องมาแพ็คแบบนี้1 2 3นะ เพราะปกติแล้วอ่ะคุณภร ขายแบบส่งแม่ค้าเนาะ เราไม่ได้ไปนั่งขายเองนะ เราขายส่งให้แม่ค้า เนี่ยแหละแถวบ้านเนี่ยแหละตลาดเล็กๆเนี่ยแหละนะคะ เป็นตลาดนัดเป็นอะไรพวกนี้นะ แต่ปัจจุบันนี้เราก็ พบช่องทางใหม่นะพรจะ ขอบอกชาวสวนนิดนึงเนาะ ชาวสวนนิดนึงว่า ช่องทางใหม่ของคุณภรเป็นยังไงเผื่อใครจะสนใจเนาะถ้าเรามีนะคะ ถ้าเรามีคนรู้จักใช่ไหมคะ คนรู้จักไม่ว่าจะเป็นญาติพี่น้องหรือว่าเพื่อนฝูง หรืออะไรก็แล้วแต่ถ้าเรามีแล้วก็ ฝากเขานะคะ ฝากเขาให้ช่วยประชาสัมพันธ์ให้ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นลูกค้าออฟฟิศนะ เป็นลูกค้าบริษัทนะที่เราขายให้ ส่วนใหญ่เขาก็จะมีเพื่อนๆของเขาที่เป็นกลุ่มของกลุ่มไลน์บริษัทเขาก็จะโพสต์เข้าไปนะมีใครสนใจบ้าง มีสินค้าประมาณนี้1 2 3นะเขาก็จะประชาสัมพันธ์เขาก็จะรู้ตรงนี้แรกๆก็จะไม่เยอะนะ มีไม่กี่ออเดอร์นะไปมา ก็มีเยอะขึ้นนะคะ เยอะขึ้นเยอะขึ้นตอนปัจจุบันนี้ก็เยอะแล้วนะคะ เราก็ ลดการส่งแม่ค้าน้อยลงนะคะ เนี่ยแหละ อันนี้เป็นที่มานะ ครูพรเล่าให้ฟังเนาะ เผื่อมือใหม่เนาะ หรือชาวสวนที่เจอทางตันเนาะ ยังนึกไม่ออกว่า เอ๊ะ เราจะระบายผักเราออกได้ยังไงนะคะ อันนี้ครูพรก็เลยต้องปลูกตามออเดอร์เนาะ ปลูกตามออเดอร์ก็คือ รู้ก่อนว่าเขาจะสั่งเรากี่ออเดอร์ แล้วเราก็ปลูกตามนั้น ก็มีเหลือบ้างแล้วก็ส่งแม่ค้าแถวบ้านนะคะ อันนี้เป็นช่องทางใหม่ของครูพรเนาะ ก็คือปลูกผักตามออเดอร์นั่นเองนะคะทุกคน ผักแล้วก็ปลูกเป็นรุ่นๆนะ เป็นรุ่นๆตามออเดอร์เป๊ะเลยนะ ก็มีเผื่อเหลือไว้บ้างนิดหน่อยนะ ปลูกเกินบ้างอะไรบ้างเนาะ นี่นะ ควรจะผึ่งไว้แบบนี้ ผึ่งลมให้เขาค่อนข้างที่จะแห้งนิดนึงก่อนที่จะบรรจุถุงนะ ถุงขนาด 14 คูณ 22 นะคะ ถุง